มันก็เข้าโคกคือเก่าเหมือนเดิมครับผม เข้ามากะสิได้แน่นะครับ สองดอก แต่ว่าบ่ได้ถ่ายไว้ ก็มาเห็นอันนี้ครับ ก็มาเห็นสีเหลืองๆ ก็สีงามๆ อยู่ครับ นี่ครับ ก็ได้เก็บออกครับผม มื้อนี้ก็มาสวยเนี่ยครับ ตี 5 ครับผม นี่ ใส่นี่สองดอกครับผม ต่อไปครับ หาที่เอานี่ครับ ก็มีอยู่ครับผม เมื่อกี้นี่ผมเห็นพ่อตาลนะครับ แล้วได้เห็ดอัน เห็ดเผิ้งเขาเปิดดอกบักใหญ่ ใหญ่อีหลีครับ เห็ดเผิ้งเขา เห็ดเผิ้งหวานผมบ่เคยเห็นดอกใหญ่ปานนี้ บ่เฒ่าเด้ เห็ดดอกหนุ่มๆ เด้ ครับ หาครับ เมื่อกี้ได้ดอกหนึ่งครับ นี่ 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 โอเคครับ ติดตามครับ แต่แม่ ครับ ในระหว่างที่เฮาย่างมาครับผม ก็พ้ออีกคือเก่าครับ มาพ้ออยู่ข้างโพน ข้างโพนหม่องใหม่นะครับผม ข้างโพน เบิ่งดูครับ จักงามบ่งามแล้ว เรียงอยู่กันอยู่ นี่ครับผม เรียงสวยงามนะครับ กำลังงามมากเลยครับ ครับผม นี่ครับ เห็นสองดอกครับ ดอกที่หนึ่งเก็บมาครับ นี่ หอยกระตาครับ ดอกที่สองครับ นี่ครับ โอ้ย ขาดแล้ว เอาไปยัง เอาเลย มาตี 5 ก็ได้เยอะครับ นี่แหละครับผม สี่ห้าดอกครับ ติดตามครับ ก็สิหาอ้อมโพนอยู่นี่นะครับ ครับ ในระหว่างที่หามา เราก็เห็นเห็ดขาวอันหนึ่ง แต่ว่าบ่เห็นอีกครับผม ย่างมานี่เราก็เห็นอีกหนึ่งดอกนะครับ นี่อยู่กลางข้างหน้าเลยครับ เอาลงครับ อยู่กลางข้างนี้ครับ นี่งามครับนี่ สุดยอดครับ เก็บหมดแล้วครับ โอ้ ไต่แน่เลยครับผมนั่น สวยงามนะครับ โอเคครับ หาแถวนี้กัน พยายามหาก่อนนะครับ ทางเพิ่นเพิ่นไต่กันนะ สิแจ้งนะครับ ตอนนี้ประมาณสิตี 5 นะครับ ตี 5 สิ 6 โมงนะครับผม วันนี้เฮาบ่มาเดึกนะครับ เฮาบ่มาตี 3 เฮามาตี 4 ตี 4 ก็ได้นะครับผม โอเคครับ ติดตามครับผม หาอยู่นี่เรื่อยๆครับ อ้อมอยู่นี่ครับ อันใช่ล่ะ เห็นอยู่ใช่ครับ เบิ่งอันเพิ่นเห็นครับ กล้องเพิ่นเห็น เพิ่นเอิ้นมาถ่ายให้แหน่ว่าซั่นว่า เห็นแล้วครับ เอาจิ้มเอาเลยครับ กำลังสิออกหัวพอดี อยู่อ่าวนี่นะครับเห็ด โอ้ คือจิ้มเลิกแต่เนาะพ่อ นี่ครับ โอเคครับ หาครับ เบิ่ง อันนี้เห็ด อันนี้มันกินบ่ได้ครับนี่ มันก็สิอยู่ในอ่าวนี่แหละครับ หม่องเคยเอา อันนี้ก็โพนที่เคยเอาครับ แล้วก็โพน โพนไหนวะอันหนึ่งวะ แล้วก็ย่างขึ้นมาซื่อนี่แหละครับ นี่ นี่หม่องนี่ แล้วก็ย่างขึ้นไปพุ้นจักหน่อยครับ หม่องนั้นครับ พุ้น หม่องไฟผมย่างไปพุ้น นี่ครับ บัดนี้เห็นดอกหนึ่งเคลียร์ว่ามัน คือจั่งผมเห็นอีกแล้วครับนี่ อีหลีครับ นี่ นี่ เห็นบ่ คือมันสิหมาน ยามนี้ก็หมานนะครับ มายามใดก็หมาน นี่ครับ เอา เข้าตาเรียบร้อยครับ ย่างไปย่างมาเห็นอีหลีเว้ย น้ำมันนี่ แจ้งแล้วครับ ตะเว็นจะขึ้นแล้ว พระอาทิตย์จะขึ้นแล้วครับ ทางพุ้นเฮาทันได้เคลียร์เนาะ หม่องเฮาได้ทีแรก บ่ทันได้เห็นเนาะ โอเคครับ ติดตามครับผม อ้อมหาหมู่กัน ถ้ามันแจ้งมาปุ๊บนี่ คนนี่เบิ่งบ่จืดครับ เต็มโคก เบิ่งครับ หาแล้วก็ทวนทาน ทวนทาน โอเคครับ ติดตามครับ ปิดกล้องบ้านพ่อเข้าครับ เห็นอีกแล้วครับ เห็นหนึ่งไข่ครับ ก็เป็นไข่ครับ นี่ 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 แตกนะครับ หนึ่งไข่ เอ้า ไข่มันบ่เป็นหยังครับ โยนได้ครับ เอ้า บ่โยน บ่โยน นี่ครับ งามๆครับ เห็ดเฮามื้อนี้ โอเคครับ หาต่อไปครับ หาต่อไปกันนะครับเด้อ มันสิสวยแล้วพอดี เดี๋ยวผมสิถ่ายเบิ่งเรื่อยๆ คันผมหาเห็น โอเคครับผม สิขึ้นไปนี่บัดนี้ครับ นี่ นี่ ได้เห็ดเผิ้งเขาแล้วครับ ได้ยินแต่เสียง มาเบิ่งอันนี้ มาเบิ่งอันนี้พะนะครับผม ไปเบิ่งให้เพิ่นนะครับ เพิ่นพ้อหยังนี่ พ้อหยังครับ หนึ่งไข่อีกแล้วครับ นี่ นี่งามๆ ครับ เก็บครับผม โอ้ มีดอกงามๆ นะครับวันนี้ ของเฮาได้ โอ้ แม่มาครับผม พุ้นน่ะ สงสัยรถแม่ผมมาครับนี่ อ้อมมานี่แหละครับนี่ แม่หัวก็มาฮอดครับ นี่ แม่หัวก็มาฮอดนะครับผม คนครับ เคลียร์แล้วประเทศนี้ ฮะ อีหยัง
ดอก
เห็ดเผิ้งเขาบ่ เห็ดเผิ้งเขาเลยอยู่พี่ อยู่พี่ โอเคครับ คนเริ่มทยอยมาเยอะแยะแล้วครับ พุ้นนะ เดี๋ยวผมจะไปก่อนนะครับผม ออกมาเรื่อยๆ ครับมื้อนี้ นี่ใช่ละ ผมว่าผมเห็นอยู่นี่ อยู่นี่ครับ นี่ ได้แล้วครับ นี่ งามครับ ใช่ครับ โอ้ อันนี้งามครับ นี่ครับ โอ้โห สุดยอดเลยครับ นี่เมื่อกี้ผมได้อันน้อยครับ แกเห็นอันใหญ่ครับ เก็บเอาครับ เก็บเอาอันนี้ก่อนครับ นี่ นี่ครับ มาแก๊กแม่แก๊ก โอ้ ได้งามอยู่ครับมื้อนี้ ถือว่าได้งามอยู่ครับ เห็ดเฮา พู้นน่ะ โอ้ย เบิ่ง เบิ่ง นี่เห็ดส่ำนี้ขึ้นก็ขึ้นแล้ว ไปเอางัดขึ้น บ่มันก้นดู นี่ครับ เห็ดเฮาก็ทยอยได้แน่แล้วครับ หาต่อไปครับ นี่นะครับ มันก็จะอยู่ข้างโพนที่ผมว่านี่แหละ ที่ย่างขึ้นมานี่นะครับ โอเคครับผม แม่มาฮอดแล้วครับผม ไปหาอีกกันครับผม นี่ ออกมาอีกแล้วครับ มาพ้ออีกแล้วครับ โอ้ พ้ออยู่ครับมื้อนี้ ถือว่าพ้อดีอยู่ นี่ อันกำลังงามเหมือนกันครับ นี่ ใส่บุ กระตาผมอยู่ทางไหนบุ โอเค เก็บกี่มาครับ มาละ นี่ครับ โอ้ ขาบักยาวเลย สวยมาก งามอยู่เด้ผมว่า นี่ครับ เกิด คือเห็นดอกเดียวอะ เห็ดหยังครับ ขาวๆ เห็นบ่ คือมันจะเป็นเห็ดนา เห็ดดินนะครับ เห็ดนาขาว เขาเจ้าเอิ้นหยัง ผมก็เอิ้น แม่ผมพาเอิ้นเห็ดนาขาว ใช่ละกะตา ทวก ทวก เอิ้นบ่ได้ยินครับ อยู่ใกล้ๆ กันเด้อครับ แต่ว่าเอิ้นบ่ได้ยิน นี่ แกอยู่ข้างโคนทางนั้น ย่างนำก้นบ่ทันครับ ตอนนี้ก็สิ 6 โมงเนาะ ได้ไล่กันกับดอกเมื่อกี้แล้วครับ อันนี้เห็ดหยัง อันนี้ก็เห็ดขาเบี้ยบ่ กินบ่ได้ กินบ่ได้ครับ เดี๋ยวผมไปเบิ่งเห็ดดอกนั้นก่อน เห็ดอิหยังนะครับ อันนี้น่าจะเห็ดกินได้อยู่บ่นี่ อันนี้ก็กินบ่ได้คือกันครับ นี่เฮาก็ได้ดอกงามอยู่เด้ครับ ก็ต่อกันมานี่แหละครับ อ้อมมานี่ก็ย่างอ้อมมานี่ ขึ้นมานี่ โอเคครับ แต่ว่ามีดอกเดียวครับมื้อนี้ อยู่นี่ ผมหาต่อไปครับผม สุดยอด เห็นเห็ดพะนะครับ จักเห็ดอีหยังพะนะ ขึ้นมาเบิ่งดูพะนะว่า เฮ้ย ใส่ดอกหนึ่ง นั่นล่ะเห็ดระโงก โอ้ย สมอง เห็ดระโงกตัวนี้ครับ เห็ดระโงกขาว ดอกบักใหญ่หนึ่งพุ้นล่ะ ให้ดูกันนะ นี่ครับ บ่ทันย่างไปนี่ครับ ซุมหนึ่ง เฮ้ย บ่ทันได้ไปอยู่ หัวกันวนแต่อยู่นี่เลยนี่ เอาเดี๋ยวเก็บเอาครับ เอามาเก็บเอาดอกนี้ครับ ไหน เอาเลย เห็ดระโงกขาว ระโงกขาว พุ้นครับดอกหนึ่ง เฮ้ย บ่แม่นเว้ย
มันเห็ดอีหยัง
บ่แม่น บ่แม่น เห็ดข้าวแป้งเว้ย
แป้งใส่ก็เห็ดระโงกหั่นล่ะ
เห็ดระโงกบ่ แม่น แม่นแม่ว่า โอเคครับ มีซุมหนึ่งมาเก็บเอาพี้ พี้ซุมหนึ่งอยู่พี้ โอ้ สี่ห้าดอกอยู่เด้ครับ นี่ดอกหนึ่ง
เห็ดระโงกขาว
นี่อันหนึ่งครับ โอ้ นี่แม่นอยู่ แม่นอยู่ซั่นน่ะ โอเคครับ นี่
ข้าวแป้งนี่
นี่ อันหนึ่ง โอ้ หลายครับพวกนี้ สี่ห้าหกดอกครับ แม่นบ่แม่ แต่ว่าเห็ดข้าวแป้งมันบ่อันขาอันปอกขายาวปานนี้ดอกวะ
มันดอกน้อย
นี่ บ่รู้วะ เห็ดระโงกหยังวะ โอเคครับผม โอ้ ได้ตรงแล้วครับ ใส่ดู ตาแม่อยู่ไส ได้จักดอก โอ้ ได้สามดอกครับ โอเคครับ ผมสิขึ้นไปทางพุ้นนะครับ วันนี้สิขึ้นไปทางเก่าเฮามันเคยออกครับ พุ้นละ ทางพุ้นละ ฝากโพ้นหน่อยนี้ขึ้นไปครับ โอเคครับ กล้องผมชัดบ่นี่ แกว่ามาถ่ายนี่เนี่ยพะนะว่า ใส่ ได้ดอกหนึ่ง โอ้ ครับนี่ โอ้ งามครับผม ตอนนี้ 6 โมง 12 เป๊ะครับ เวลาช่วงนี้ เอาครับ เอาไป นี่ โอ้ แกงมา แกงหมานนะครับ แกงมาครับ หมานแล้ว เอาไป ยกขึ้นไปทางนี้ครับ ไปนี่ อ้อมมาครับ เริ่มงามแล้วครับ เห็ดครับ เริ่มได้งามแล้ว นี่ครับ นี่ครับผม นี่สองดอกบ่ ก็เคลียร์ไปเรื่อยๆครับ มันเคยออกอยู่ หาครับ อันนี้คนมาหลายเลยครับ อันนี้ก็นี่ หาก่อนครับ พ้ออีกแล้วครับนะ หนึ่งไข่เห็ดโพรออยู่ครับ นี่ มันย่างไกลบ่เห็นว่ะ เอาเก็บว่ะ ได้หนึ่งไข่ครับ มันจะอยู่ในแถวๆนี้นะครับ ได้หนึ่งไข่แล้วครับ โชคตา พ้นนะครับ โอ้โห ดอกเห็ดทองแต่งามๆครับ โอเคครับผม ติดตามครับ พ้ออีกแล้วครับ นี่ไข่หนึ่ง นี่ โอ้ ไข่บักสวยเลย อันนี้มันสิไปบานตอนเย็นนี่ นี่ กินมาก็ชับ ได้อีกแล้วครับ มันก็อยู่ในอ่าวนี่แหละครับ สุดนี่เห็นแล้วครับ สามดอก สี่ดอก เห็นแล้วบ่ เส โชว์ดู โชว์ดู นี่สองไข่เอาเปาะ บ่เปาะแล้วครับรุ่นนี้ ไข่เห็ดระโงกขาวใหญ่อยู่แล้ว โอเคครับ พุ้นนะ เคลียร์แล้วครับพุ้นนะ นี่เห็ดหยังครับนี่ เห็ดระโงกตัวนี้ครับ นี่ เห็นบ่นี่ เข็มผมเหยียบครับ แฝดครับ เขาเอิ้นว่าแฝดสยาม เห็ดระโงกคือเห็ดหยังวะนี่ มา ได้แล้วครับ โอเคครับ โชว์สองดอกดู นะ ไปครับ หาก่อนครับมื้อนี้ มีบ่ทางนั้น ผมจะขึ้นมา เบิ่งครับ ผมย่างอ้อมโพนอยู่นี่ <laughs> เบิ่งเห็ดดอกนี้ด้วยครับ เพราะมันกระตา <laughs> ดอกนี้เว้ย คนบ่เข้า เฮ้ย โอ้ เสียดาย มันเฒ่าก่อนครับ มันเฒ่าหรอก ก็พอดีอยู่ มันน่าจะเป็นวัยรุ่นกว่าหมู่นะ จนเฒ่าเว้ย คนย่างไปย่างมาเพิ่นคือบ่เห็นวะเนาะ โอ้ บ่เฒ่าดอก ก็พอดีอะ อุ้ย ขาหัก มันตะกี้คือกิน ดอกเป็นไง เดี๋ยวมาเฮ็ดจั่งใด เติงเคิงอยู่ ดอกใหญ่คัก ย่างอ้อมโพนดินๆ ก็น่าไปนะ สุดยอดครับ หาอีกก่อนไปท่า เขาโพนนี่นะ หกครับ โอเคครับ ติดตามครับผม หาอ้อมอยู่นี่ละ ได้แล้วสิถ่ายเบิ่งอีกครับ